สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็มาเดินชมพืชผักสวนครัว อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกำลังโตนะครับ คลิปก่อนก็ยังไม่โตเท่านี้ เดินชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเพลินๆกัน อันนี้ก็จะเป็นแตงไทยนะครับ แตงไทย ปลูกไว้ครับที่ว่างเปล่า ตรงว่างๆเราปลูกเลย แตงไทยอันนี้ฟักทอง กำลังติดดอก ครับยอดฟักทองสวยๆ สวยงามมากนะครับ ก็มีดอกด้วยเนาะ นี่ครับ ผักเริ่มโตแล้วนะครับ เป็นผักสวนครัว ปลอดสารพิษนะครับปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผักกาดฉุน นะครับตัวนี้ผักกาดฉุนเนาะ อันนี้ก็ผักกาดขาวน้อยนะครับ โตแล้ว กำลังงาม นี่ครับ ขี้วัวแห้ง หว่านให้ ตอนที่ต้นยังเล็ก ไม่ได้ใส่อะไรนะครับใส่เฉพาะขี้วัวแห้ง กับรดน้ำ ดินตรงนี้ผมก็นำมาถมใหม่เนาะ ถมขึ้นมานะครับ ก็กะว่าจะทำเป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับ แทนหลังเดิมนะครับแทนหลังเดิมที่เก่าแล้วเนาะตรงนี้นะครับ นี่ครับฟักทอง งามเลยฟักทอง นี่ก็จะเป็นสะระแหน่ ปลูกไว้กินนะครับ เราปลูกแล้วก็ได้กิน ชมไปเรื่อยๆครับ ชมเพลินๆครับ กับบรรยากาศยามเช้า แมลงเต่าทองเยอะเลยนะครับนี่บินว่อนเลย นะครับที่เราไม่ได้ฉีดยานะครับ ก็จะมีมะเขือด้วยเนาะ อันนี้ครับ หลากหลายสายพันธุ์ กำลังติดลูก อันนี้ก็จะเป็น มะเขือขาวมะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะสีขาว ครับ ชมบรรยากาศเช้าๆพริก ต้นนี้ก็ยังไม่มีดอกนะนี่กำลังมีนะครับกำลังมีดอก ติดลูกแล้วก็มี เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปชม พริกอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งดกมาก นี่ครับ พริก ดกเลยนะครับ ก็จะมีแมงลักเนาะ มีแมงลักมีมะเขือ นี่ครับ หลายสายพันธุ์นะครับปลูกไว้ แมงลัก ไปดูอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ มะเขือตรงนี้ก็เริ่มสวยเริ่มงาม หลังจากที่ดายหญ้าออกให้นะครับ ผักแพรว รอบก่อนก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ เริ่มมียอด เริ่มมียอดใหม่ขึ้นมาบ้าง ผักแพรว หอม หอมก็เริ่มต้นใหญ่เริ่มสวยขึ้น ครับชมเพลินๆครับ พืชผักสวนครัว ที่เราปลูกกินได้นะครับ ปลูกกินเองได้ นี่ครับมีแต่ขี้วัวนะครับขี้วัวแห้ง ไปชมมะละกอครับมะละกอต้นหนึ่ง ผมเห็นลูกมันสวยเนาะ ก็เลยจะ มา ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชม ดูมะละกอนะครับมะละกอ สวยๆอันนี้ก็โหระพา ยอดงามๆนะครับเนี่ยพื้นที่ว่างๆครับเราก็ปลูก ปลูกทิ้งเอาไว้นะ ก็จัดการ ดูแลหญ้า ใส่ขี้วัวแห้งนะครับ โรยให้ มันก็ได้กินนะครับ นี่ครับมะละกอ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับผมก็จำไม่ได้เพราะว่าปลูกไว้หลายต้น เนี่ยกำลังงามครับลูกสวยเลย อีกหน่อยมันจะเตรียมต้นนะครับ เพราะว่ามัน มันถอด ถอดยอดขึ้นไปเรื่อยๆเนาะมะละกอ ก็จะมีดอกเริ่มมีผลเล็กๆนะครับ สวยงามนะครับสวยงามมากลูกมะละกอ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม มาเดินชมต้นไม้พืชผัก สวนครัวแบบ ผสมผสานที่เราปลูกกินเองได้นะครับ ปิดท้ายด้วยผักใส่นะครับ ผักใส่ เห็นแล้วก็เดินมาดูนิดนึง ดูนะครับงามไหม ผักใส่ทางอีสานหรือว่ามะระขี้นกที่ทางภาคกลางนะครับเขาเรียก มะระขี้นกเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม คลิปนี้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ